ปรับโฉมใหม่แล้วนะครับกับรถไฟฟ้า MG5 ในสหราชอาณาจักรนะครับที่มีความโดดเด่นและทันสมัยมากกว่าเดิมสำหรับในบ้านเรานั้นต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะมีการปรับโฉมหรือไม่
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look.
ล่าสุดมีการเผยโฉมรถไฟฟ้า MG5 รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ที่งาน Goodwood Festival of Speed ในสหราชอาณาจักร โดยตัวรถรุ่นนี้จะมีการปรับปรุงภาพลักษณ์ใหม่ให้ดูโดดเด่นและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าแบบ LED ที่เรียวบางมากกว่าเดิม ส่วนด้านล่างนั้นมีช่องรับอากาศแบบใหม่ทรงสามเหลี่ยม พร้อมกับล้ออลอยใหม่ทรง 5 ก้านคู่ ส่วนด้านท้ายนั้นจะมีการปรับปรุงลวดลายใหม่ของไฟท้ายเพียงเล็กน้อย และมีการปรับปรุงทรงกันชนและชายล่างให้ดูเรียบง่ายขึ้น ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นยังไม่มีรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับว่าจะมีการปรับเพิ่มสเปคหรือไม่นะครับ แต่รุ่นที่ขายในปัจจุบันนั้นก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตร มาพร้อมกับความจุของแบตเตอรี่ขนาด 50.3 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 320 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยมาตรฐาน WLTP ส่วนรุ่นที่ 2 นั้นจะมีการลดกำลังมอเตอร์นะครับให้อยู่ที่ 156 แรงม้า และเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เป็น 61.1 กิโลวัตต์ จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยมาตรฐาน WLTP นะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นมีการปรับปรุงใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ดใหม่ ม่านวัดที่เป็นแบบ Full Digital พร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมเป็นแบบลอยตัว พร้อมระบบซอฟต์แวร์ iSmart รุ่นอัปเกรด รับรอง Android Auto และ Apple CarPlay สำหรับราคาจำหน่ายของ MG โฉมใหม่นี้ยังไม่มีการเปิดเผยราคาแต่อย่างใดนะครับสำหรับรุ่นปัจจุบันที่มีจำหน่ายในบ้านเรานั้นก็เป็น MG EP นะครับที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 700,000 กว่าบาทเท่านั้น และตัวรถนั้นก็มีความโดดเด่นและทันสมัยพอสมควรนะครับ ซึ่งมันเหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ในเนื่องจากยุคนี้เป็นยุคที่ราคาน้ำมันค่อนข้างจะแพงนะครับสำหรับเพื่อนๆนั้นก็มีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมเอเลเดอร์ทองขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go.